เฮ็ดหยังน้ออ้ายเอ้ยขโมงขโมงอยู่แท้เฮ็ดหยัง
ใส่มาจอบหลักเด้ เพราะมันต้องเบิ่งข้าวโพดครับมันเดี๋ยวพ่อต้มพ่อนั่นไป พ่อขายไปสนุก
พอแล้วตัวนี้
โอ้คือบ้าน
ข้าวโพดเหลืองหวานค่ะ
มันแก่บ่
เออแก่แล้วซะนี่ล่ะ
โอ้ยังขาว
ข้าวโพดเหลืองหวานมันเป็นจังซี่ล่ะมันบ่แม่นเหลืองซุ้มพันธุ์นั่นเด้ อันนี้เหลืองหวาน มันเป็นน้ำพันธุ์อยู่เด้ สีกออกให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆแหน่หักออกมาล่ะ
ผมไปลองต้มเบิ่งก่อนครับ
เหลืองหวาน
อ้ายก็ว่ามันบ่ทันแก่ปานใดเนาะ
แก่แล้วเนาะพี่น้อง
มันสิค่าขึ้นบ้านวันที่4ครับสิเก็บก่อนหรือว่าสิ เก็บไปขายก่อนหรือว่าสิหลังวันที่4
แก่แล้วแก่แล้ว
เดี๋ยวต้มเบิ่งมื้อแลงก็รู้ดอก
อันนี้ข้าวโพดเหลืองหวานมันคนละพันธุ์กันกับที่เราปลูกรุ่นแรกเด้อันนี้รุ่นนี้มันจะมีสีเหลืองอ่อนๆค่ะเม็ดพันธุ์รุ่นนี้ เหลืองอ่อนๆนี่แหละแก่แล้วที่สุดแล้วค่ะเต็มแล้ว ถ้าเก็บแก่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะ
บ่แซ่บติ
<laughs> บอค่ะซ้ำนี่กำลังหวานพอดีกินค่ะ
แม่นบ่น้อ
เสียรถนะ มันคนละพันธุ์กัน ปลูกข้าวโพดมาหลายเที่ยแล้วก็สิบ่รู้เด้อเนี่ยอ้ายเฮ้ย
ไปต้มลองเบิ่งก่อนครับ
หักเอาแต่ฝักแก่ๆแต่ นี่จังสี จังสี หมอยมันเป็นสีนี้แล้วเนี่ย เก็บได้แล้วหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะแก่แล้วค่ะพอเก็บแล้ว
ปลูกไว้กับถั่วลิสงเลยพี่น้องข้างล่างมีถั่วลิสง เป็นข้าวโพดหวาน
หักเลย
เดี๋ยวก็เสียดายเว้ย ไม่อยากลงไปขาย
นี่ค่ะโอ้ยอันนี้ก็ฟักงามเอาไว้ขาย <laughs> งึกงักอยู่พูดเอาพูดว่าแปลว่าปลาขี้ไล่ๆพูดเอาเจ้าของอ่ะ
หาปักบ่งามหรอกครับไปจง เอ้ย
เห็นป่ะนี่ ปลาขี้ไล่ๆเอาไปต้ม
สิลายจังได๋คือใหญ่แท้
ใหญ่เห็นแล้ว
ว่าสิลายไหม
ไงอยู่ด้วยนะ
เออ
สีอีก้อนดิ มันแก่แล้วเสื้อโลดเสื้อวิไอโลดนะ
แม่นบ่
มันคนละพันธุ์กับอันข้าวโพดเหลืองที่เขาปลูกเด้ไออันนี้มันพันธุ์บ่รู้ว่าพันธุ์อหย่างแต่ว่าพันธุ์เนี่ยกระแสแรงกว่าหมู่เลยมันหวานค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่แข็ง
ซ้อนแดง ซ้อนแดงเนี่ยวะ
มันมีหลายพันธุ์ข้าวโพดหวาน
นี่ ซุปเปอร์สวีท จัมโบ้สวีท ซ้อนแดงจัมโบ้สวีทครับ
อันจัมโบ้เนี่ยมันสิเป็น
นี่ละจัมโบ้สวีท
เม็ด นั่นล่ะเม็ดเหลืองๆอ่อนๆค่ะมันจะมีอีกข้าวโพดหวานรุ่นหนึ่ง เม็ดใหญ่ๆแล้วก็เหลืองๆสีเข้ม
นั่นซันสวีท
ๆอันนั้นซันสวีท อันนี้เวลากินเนี่ยจะหวานเอาไปขายรอบอาหารคนก็ติดใจพันธุ์นี้หลายค่ะ แซ่บหวาน
ลองสักหม้อหนึงครับ
หม้อหนึ่งติ หม้อใหญ่แล้วหม้อใหญ่แล้วไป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 ต้มท้อมันสิเบิด พอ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 บ่ได้เด้
คนปลูกกินได้กินได้ไหมเนาะ
บ่ได้บ่ได้ บ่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 ได้เอาไปขาย
ปลูก
พอพอ
ไปขายสิเลย
มามามาไปไปพอแล้ว มา
โอ้ย
บ่ได้เด้
ขี้ที่แท้โอ้ย
บ่ได้บ่ได้เขาต้องเอาใครขายค่ะพี่น้อง
คนปลูกโอ้ยจะฟักได้ไหมจะฟักได้
อ๋อให้อีกฟักหนึงซะนะเขาลังให้พี่น้องอยากนำก็พอได้ส่งไปให้พี่น้องกินได้ไหมล่ะ
โอ้
เฮ้ยบ่ได้เด้บ่ได้ข้าวโพดแซ่บมันต้องแบ่งกันกินค่ะพี่น้องเนาะ
ย
พอพอพอเบาหหัวไปไปกลับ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  กลับ เต็มคูเรามา ยังอีก เดี๋ยวหายอีกแล้ว
บ่ใหญ่ปานใด